สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ Nine Entertain Talk ของเราในวันนี้เราออกมานอกสถานที่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาหาอะไรอร่อยอร่อยทานแถวทองหล่อครับผมเพราะเขาบอกว่ามีอยู่ร้านหนึ่งเพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ แล้วก็เป็นร้านของคู่รักมาราธอนคู่หนึ่งของเมืองไทยเลย เอ๊ะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูดีกว่านะครับ ตามผมมาดีกว่าไป
Feel good better than you ever did. Don't mean no harm. No. So what's the hold up? Baby girl, you're a shining star. So let's make a movie.
อ้าวนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สวัสดีครับนี่
สวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
นี่คือคู่รักที่ผมพูดถึงนะครับคุณอั๋นและคุณเจนนี่นั่นเอง
ครับ
ที่นี่คือร้าน
Y Republic ค่ะ
Y Republic ครับ
Wine Republic โอ้โห ร้านของคุณสองคนเลย
ก็มีหลายหุ้นครับเราก็เป็นหนึ่งในหุ้นใช่
อ๋อ อ้าวถ้าอย่างนั้นขออนุญาต
ได้
เชิญเลยค่ะ
เข้าไปนั่งพูดคุยนะฮะแล้วเราไปดูกันหน่อยว่าในร้านนี้มีอะไรบ้างนะฮะ
ครับ
Think about tomorrow tonight.
เอาละครับและตอนนี้นะครับก็มาหาที่นั่งพูดคุยนี่บรรยากาศสบายๆในร้าน Wine Republic กันนะครับผมร้านของคุณสองคนเลยนะครับไม่ได้เจอกันนานมาก
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับโดยเฉพาะอย่างคุณอั๋นตกลงนี่คุณจะเอาดีทางด้านการทำร้านอาหารอย่างเดียวแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ก็จริงๆชอบทำร้านอาหารนะครับแต่ว่าร้านนี้ก็อย่างที่บอกก็คือไม่ใช่มีผมกับเจนนี่นะครับก็มีหลายหุ้นเหมือนกันหุ้นส่วนก็มีหุ้นใหญ่หลายคนครับ
อ่า อืม อ่าฮะ อ๋ออ้าวแล้วงานในวงการอะไร
ก็จริงๆมีติดต่อมานะครับละครอยากรับอะครับแต่ว่าตอนนี้ขอโฟกัสตรงนี้ก่อนเพราะร้านเพิ่งเปิดเดือนเดือนเดียวเองครับ
รับไม่รับแล้ว อืม อ๋อร้านนี้เพิ่งเปิดเดือนเดียวเอง
เดือนเดียวใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนตรงร้านนี้เป็นร้านที่เท่าไหร่ของคุณสองคนเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยได้ยินว่าเออก็เปิด
ร้านที่ เป็นร้านที่สามค่ะ
ในร้านที่สามแล้ว
จะมี Spaghetti House แล้วก็มีนางกวัก แล้วก็มี Wine Republic ค่ะ
อ่าฮะ เพิ่งมาเปิดเลย
เพิ่งเมื่อเออเมื่อก่อนตรงนี้มันมันเคยเป็นผับครับผมเคยทำผับ
ใช่
อ๋อ
กันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เปลี่ยน
ไม่ค่อยรู้เรื่องผับเผิบอะไรอะ
ใช่ก็เปลี่ยนเพราะว่ามันมันไม่มันไม่ถนัดแต่ว่า
ผมไม่ค่อยรู้ครับผม มันไม่ขนาด
ใช่ใช่ครับก็หลักๆมาบริหารที่นี่ครับแล้วก็ที่สปาเกตตี้เฮาส์ด้วยส่วนนางกวักก็มีหุ้นอยู่แต่ไม่ได้บริหารครับ
อ่าฮะ อ๋อ อืม อ่าฮะแต่ว่าตอนนี้คือมาทุ่มกับตรงนี้เลย
ทุ่มเทครับ
ใช่ค่ะ
ทุ่มเทร้านนี้เลยนะครับประมาณเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหมครับที่เปิดมา
ใช่ ใช่ครับ ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ร้านกว้างขวางใหญ่โตมากเลยเออลงลงลงทุนเท่าไหร่บอกได้ไหม
ใช่ครับ ก็ลงทุนเป็นการร่วมทุนระหว่างทางเอ่อกลุ่มของทางร้านเก่าอะนะครับคือมายากลุ่มผมอะครับแล้วก็มีกลุ่มใหม่เป็นรุ่นพี่แล้วก็ทางเจ้าของตึกด้วยครับ
อ๋อฮะ ครับ ครับผม
ก็หลายท่าน
ก็หลายท่านอยู่อ่าแสดงว่าลงก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันที่
ประมาณหนึ่งครับ
ประมาณหนึ่งใช่
อ่า
ครับ
แล้วสองคนทำอะไรยังไงบ้าง
ทำ
อืม
ก็
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
ค่อนข้างก็ช่วยๆกันนะ
ใช่
อ่า
ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง set up เมนู
โอ
นะค้รับเรื่องอาหารเอ่อเรื่อง
ครับ
เด็ก
operate
อ
เสิร์ฟใช่
เรื่องเด็กเสิร์ฟ
ืม
ค่ะ
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็มีหุ้นส่วนหลายๆท่านก็มาช่วยด้วยครับ
อืม คือมันต้องดูแลเองอะเนาะ
ต้องดูแลครับราย
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเลย
ละเอียด ครับผม
ใช่
นะอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องถามเรื่องอาหารล่ะครับ
ครับ
เอออาหารนี่ลงมือทำเองด้วยเลยหรือเปล่า
มี มีเข้าครัว
ก็
นี่เหรอ
พอทำได้พอทำได้ครับ
จริงป่ะ
แต่ว่าก็มีเชฟด้วยนะครับก็คือบางอย่างที่เราไม่รู้เราก็ต้องอาศัยความรู้ความสามารถเขาอย่างพิซซ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างสปาเกตตี้เราก็ยังแบบคือมีพื้นฐานจากร้านเก่าก็เอามาใส่มาดัดแปลงอะไรเงี้ยครับ
อ่า อื ม ครับ อ๋อใช่ใช่อ่าฮะอ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยถ้าจะแนะนำเมนูให้พวกเราเนี่ยได้ลองรู้จักกัน
ค่ะ
วันนี้ก็จะมีสปาเกตตี้ครับ
สปาเกตตี้
ค่ะ
เป็นแบบไทยๆนิดๆก็เป็น Italian sausage
อ๋อ อ๋
ค่ะ
นะครับแล้วก็
อ
on top ด้วยเบคอนกรอบ
อื
ใช่แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นพิซซ่า
ม
พิซซ่าสองแบบ
พิซซ่าของ White Republic เลยค่ะ
ครับ อ่า
เป็นชื่อ Wild Republic
อ่า
อ่า
House Pizza แล้วก็เป็นพิซซ่ายอดนิยมอีกตัวหนึ่งก็เป็นพิซซ่า
อ๋อ
Rocket Parma Ham ครับตัวนี้ก็ขายดี
ครับผม นะพูดมาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับดูนาฬิกาคุณผู้ชมตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วถูกไหมฮะโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวให้คุณสองคนได้ลองเข้าครัว
ได้ครับ
ได้เลยค่ะ
ได้ไหมฮะ
ยินดี
ได้
ทำเมนูอาหารมาให้พวกเราเนี่ยได้รับประทานเผื่อใครเนี่ยนะครับผมกำลังหิวอยู่ด้วยในตอนนี้อ่ะงั้นเข้าครัวกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
อ่าเชิญเลยครับ
She mad, marketing, attitude like we arguing. With her by my side, I bring glitter to my life. I should Twitter this girl is
She ain't a rock star, but she got groupies. She ain't no actress, but she make movies. And when she struts that thing around, everybody be breaking their neck like, ooh, that girl, ooh, that girl, ooh, that girl. She ain't got riches, but she got fashion. She ain't a model, but cameras flashing.
ครับ
เฮ้ย
โอ้โหอันนี้อันนี้
นี่ นี่ทำเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับ
ทำเสร็จแล้วนะฮะแต่ไฟยังลุกอยู่เลยนะฮะ
อ่า เชิญเลย
ต้องกินอย่างนี้ด้วยนะกินตอนที่มีไฟ
ต้องไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวก่อนคืออะไรกันบ้างครับเนี่ยเมื่อกี้มีจุดไฟลุกโชติช่วงเลยอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นเอ่อพิซซ่า Wild เอ่อ Wild Republic House Pizza ครับเป็นชื่อร้านอันนี้เชฟ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คิดให้
เชฟกินให้เป็นสูตรเฉพาะของที่นี่เลย
ใช่ ก็เป็นสูตรที่นี่ครับใช่
จะออกเผ็ดๆนิดนึงอะค่ะอันนี้
แล้วทำไมมันต้องมันจุดไฟอะไรกันขนาดนี้ฮะ
ก็เพื่อความสวยงามครับ
อ๋อ
เป็น presentation อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วเวลาทานนะฮะ
ก็
เวลาทานก็ต้องรอให้ไฟดับก่อนครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันขมครับ
อ๋อ <laughs> นี่และอันนี้อันนี้พิซซ่า Wild Republic
Wild House Pizza ใช่ครับ
House พิซซ่าร้านนี้ครับ
อันนี้เป็นพิซซ่า ยอดนิยมครับ
Parma ham
อ
ที่บอกเป็น
ืมนี่
Parma ham rocket แล้วก็มี mascarpone cheese
โอ้โหและอันนี้ล่ะครับผม
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นสูตรที่คิดเองครับเป็นสปาเกตตี้
อืม
Italian sausage ครับ on top เบคอนกรอบ
โอ้โห กลับมาพูดถึงเรื่องราวส่วนตัวกันอีกนิดนึงดีกว่า
ครับ
ค่ะ
อ่ากับคุณทั้งสองคนอย่างเจนนี่เองเมื่อกี้ถามอั๋นไปแล้วว่าโอ้โหตอนนี้มีงานติดต่อเข้ามาแต่ว่าอยากจะโฟกัสตรงนี้ก่อน
ครับ ใช่ครับใช่
ธุรกิจร้านอาหารอย่างเจนนี่เองนะครับผมงานในวงการเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ตอนนี้ก็มีมีอยู่บ้างค่ะก็จะมีพวกโชว์ตัวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีพวกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อืม ก็ยังรับอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
มีเรื่อยๆอยู่ครับ
ยัง
แล้ว
เจนนี่ใช่ครับ
มีเรื่อยๆอยู่
แล้วตอนนี้กำลังคุยกับเพื่อนๆว่าจะทำ demo จะทำเพลง
อ๋อ ฮะ
ไม่ใช่ผับนะครับ เดี๋ยว
ไม่
อ๋อ demo ครับผับเดินไปตรงนี้นิดเดียว
ไม่ใช่ใกล้ๆกันได้
โอ้โห ทำเพลงเพราะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ว่าก็ก็ เขาเรียกว่าอะไรเริ่มต้นมากับเพลงเหมือนกันสำหรับเจนนี่ใช่ไหมครับเอาแล้วอย่างนี้งานเพลงที่แกรมมี่อะครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตอนนี้สัญญาที่แกรมมี่เพิ่งหมดไปค่ะ
อ๋อเพิ่งหมดไปเลย
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เลย
อ๋ออย่างนี้ก็เป็นอิสระละ
ตอนนี้เพื่อนๆก็บางคนก็เป็นอิสระเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยมานั่งคุยกันว่าเออจะทำ
อืม
demo ลองเสนอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะในแนวที่แนวทางที่เราอยากทำจริงๆ
อื ม ครับผมอ่าจะเป็นแบบไหนยังไงเอ่ยพอบอกได้ไหม
อืม ก็คิดว่าคงจะเป็น
หรือยัง
dance ค่ะแต่ว่าอาจจะมีแบบอะไรรู้สึกรู้สึกให้มันหนักหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น dance ที่เราถนัด อ๋อสองคนเนี้ยอั๋นกับเจนนี่นี่ถือว่า
ครับ
เรียกว่าเป็นคู่ในวงการบันเทิงแทบจะเรียกได้ว่า คบกันมาอย่างยาวนานที่สุดในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้นะ
นานค่อนข้าง ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับกี่ปีกี่ปีกี่สิบปี
นานประมาณโอ้ยกี่สิบสิบสิบกว่าเองครับสิบประมาณสิบสิบเจ็ด
กี่สิบปี
สิบสิบหกสิบเจ็ดนะคะ
สิบหกสิบเจ็ดปีโห
เจ็ดประมาณ ค่อนข้างนาน
นานมากนะ
ครับ
อืม
กลัวกลัวอาถรรพ์ไหม
ไม่มีอาถรรพ์หรอกครับ
ไม่มีค่ะ
อาถรรพ์เลขสิบหกเลขสิบเจ็ดอะไรเงี้ย
ไม่มีหรอกครับ
จริงๆมันไม่มีหรอกแต่เราอยากอยากให้มันแบบ
บิวบิว
นะเบลเบลอาถรรพ์จริงๆถ้าถามถ้าบอกมาว่าสิบสามปีก็กลัวอาถรรพ์เลขสิบสามหรือเลขสิบสี่ไม่กลัว
ใช่ใช่ ไม่มี
คือไม่กลัวครับถือว่าโชคดีมากกว่าครับที่นิสัยค่อนข้างเข้ากันแล้วก็อีกอย่างก็คือ
อืม อืม
เจนนี่เขาก็เป็นคนตั้งใจทำงานนะครับแล้วผมก็ชอบแบบคนที่แบบตั้งใจทำงานจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีแบบเขาจะไม่ค่อยแบบเป็นผู้หญิงเท่าไหร่อะไรเงี้ยจะลุยๆ
อืม อืมอืม นะ
เกินผู้ชายค่ะ
หน่อยหมายถึงว่า
ลุยเหรอโอ้โห
บูบูหน่อยอะไรเงี้ยใช่
บูบูชอบเลย
ชอบชอบเลย
<laughs> มีวิธีในการดูแลความรักเออกันยังไงสองคนนี้
ก็จริงๆเราส่วนใหญ่จะเจอกันทุกวันนะคะเพราะว่าจะทำงานด้วยกันทุกวันอะไรเงี้ยก็ว่างๆเราสองคนก็จะไปหากิจกรรมทำด้วยกันก็อาจจะเป็นแบบฟิตเนสบ้าง
อืม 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 อ๋อ
หรือว่าอาจจะแบบไปต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็น้อยหน่อยเพราะว่าอยู่แต่
เพื่อแบบ ใช่ค่ะช่วงนี้ก็จะ
อืม
ร้าน
อยู่ในร้านเพราะว่าเพิ่งเปิด
อืม
ตั้งใจทำ
ค่ะ
อืมคุยกันทุกเรื่องไหม
ทุกเรื่องค่ะ
ทุกเรื่องนะครับ
ทุกเรื่องเลยปรึกษา
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องใช่ครับ
พูดคุยกันได้ทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ
พอมันคุยกันได้ทุกเรื่องเปิดเผยกันได้ทุกเรื่องมันก็เลยทำให้แบบนะมีความสุขรักษาความรักกันไป
ใช่ค่ะเพราะหนึ่งเนี่ยเรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็โตมาด้วยกัน
อืม ครับ
จนถึงอีกวัยหนึ่งละ <laughs> เริ่มเข้าวัยอื่นละ
อ๋อ
เริ่มเริ่ม
<laughs> ก็เลยแบบว่า
พูดพูดอย่างนี้เริ่มเข้าไว้
รู้ทุกเรื่อง
<laughs> มาถึงคำถามสุดท้ายผมเชื่อว่าคุณสองคนเนี้ยตอบคำถามนี้มาเยอะแล้วล่ะ
ครับ
นะแล้วก็คงเบื่อที่จะตอบคำถามนี้แต่ Nine Entertain ก็ยังอยากจะถามคำถามนี้อยู่ดีนะคงรู้ว่าอยากจะถามว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับคือทำร้านอาหารกันแบบนี้ทำธุรกิจด้วยกันแบบนี้แน่นอนมันก็คงต้องลงหลักปักฐานกันแล้วล่ะนะวางแผนชีวิตการแต่งงานไว้ยังไงบ้างครับเรื่องของการแต่งงาน
ก็จริงๆก็ดูเรื่องธุรกิจเป็นหลักด้วยอะค่ะเพราะว่าถ้าทุกอย่างมันมั่นคงแล้วก็
อืม อืม
เริ่มดีขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็อาจจะ
อืม
มีวันนั้นเร็วๆนี้อะไรอย่างงี้ค่ะ
เร็วๆนี้สักสองปีอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็อยากให้มาอุดหนุน
ประมาณสองปี อา
ที่นี่กัน่เยอะๆหน่อย
จะได้จะได้เก็บเก็บได้เยอะๆใช่ไหม
<laughs> ของ ของที่ราคาถูกครับที่นี่
<laughs> ของที่ราคาถูกนะครับผมก็เอาเป็นว่าแต่งเมื่อไรอย่าลืมบอก Nine Entertain ด้วยละกัน
บอกค่ะ
ได้ครับยินดีมากครับ
นะครับผมเราเผื่อจะ ได้มีการอัปเดตอ่าเรื่องราว
ครับ
ได้
กัน อืมแต่ว่าตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะอาหารที่คุณทำมาเนี่ยมันกวักมือเรียกผมให้ผมเนี่ยได้มาลองชิมแล้วแหละครับ
ครับ
ค่ะ
ผมก็แทบจะทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะฮะนะช่วงใกล้ๆเที่ยงแบบนี้โอเคถ้าอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตนี่ไปรับประทานอาหารที่เขาทั้งสองคนทำมาให้พวกเราทานก่อนแล้วกันนะแล้วไว้เจอเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณมากๆเลย
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
นะครับวันนี้นะ
ครับคุณเอก
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอเคครับจานครับจานครับช้อนครับส้อมครับมาเลยครับ
เชิญเลยครับ
ซีเรียสค่ะ